บเนื้อแนะนำบทอัลกิยามะบทอัลกิยามะเป็นบทมักยะมี40องค์การบทนี้เริ่มโดยการสาบานต่อวันแห่งการฟื้นคืนชีพแล้วกล่าวว่าวันฟื้นคืนชีพนั้นเป็นความจริงไม่มีข้อสงสัยใดๆเลยบทนี้ได้กล่าวถึงส่วนหนึ่งจากบรรดาจากเครื่องหมายของวันอันน่ากลัววันนั้นซึ่งดวงจันทร์จะถูกบทบังให้อยู่ในความมืด สายตาจะเหลือกลานและบรรดาจเจวิตและมนุษย์จะถูกนำมารวมไว้เพื่อการคิดบัญชีและการตอบแทนบทนี้ได้กล่าวถึงความเอาใจใส่ของท่านรอซูลด้วยการจดจาอัลกุรอานขณะที่ยิบรออีนได้อ่านให้ท่านฟังท่านได้ใช้ความพยายามในการติดตามยิบรออีนท่านได้กระดิกลิ้นของท่านพร้อมกับเขาเพื่อจดจำสิ่งที่ยิบรออีนได้อ่านให้แก่ท่าน ลล l a ์จึงมีบัญชาให้ท่านฟังการอ่านอัลกุรอานของยิบรออีนเสียกอ่อนและอย่าได้ด่วนกระดิกลิน้นบทนี้ได้กล่าวถึงการแบ่งมนุษย์ในวันกิยามะออกเป็นสองพวกคือพวกที่มีความสุขสําราญและพวกที่มีความทุกข์ระทมสําหรับบรรดาผู้ที่มีความสุขสําราญนั้นใบหน้าของพวกเขาจะเบิกบานมีรัศมีพวกเขาจะมองไปยังพระเจ้าส่วนบรรดาผู้ระทมทุกขใบหน้าของพวกเขาจะมืดมน ความต่ำต้อยและความเศร้าสลดจ,จะเกิดขึ้นแก่พวกเขาบทนี้ได้กล่าวถึงสภาพของบุคคลขณะที่ใกล้จะตายโดยที่ความหวาดกลัวและความยากลำบากจะปรากฏขึ้นมนุษย์จะเกิดความคับแค้นและความทุกข์ยากอย่างที่ไม่เคยคิดมาก่อนเลยบทนี้ได้จบลงด้วยการยืนยันถึงการชุมนุมและการกลับไปเกิดอีกครั้งหนึ่งด้วยหลักฐานและข้อพิสูจน์ทางด้านสติปัญญาบิสมิลลาฮิ ด้วยพระนามของรองรลันต์ผู้ทรงกรุณาผู้ทรงเมตตาเสมอบยข้าขอสาบานต่อวันกิยมติ์มาและข้าขอสาบานต่อชีวิตที่ประนามตนเอง ان ان أن ع ع มนุษย์คิดหรือว่า เราจะไม่รวบรวมกระดูกของพวกเขากระนั้นหรือนแน่นอนทีเดียวเราสามารถที่จะทำให้ปลายนิ้วมือของเขาอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ ان ان แต่ว่ามนุษ์ยนั้นประสงค์ที่จะทำความชั่ว เขาถามว่าเมื่อใดเล่าวันแห่งการฟื้นคืนชีพจะเกิดขึ้นเมื่อสายตามืดมัวและดวงจันทร์ถูกบดบังด้วยความมืดและดวงอาทิตย์และดวงจันทร์ถูกนำมารวมกันวันนั้นมนุษย์จะกล่าวขึ้นว่าไหนเล่าทางหนี้ เปล่าเลยไม่มีที่พึ่งหรอกในวันนั้นยังพระผู้อภิบาลของเจ้าเท่านั้นคือที่พักอันสงบสุขวันนั้นมนุษย์จะถูกแจ้งให้ทราบถึงสิ่งที่ได้กระทำไว้ก่อนและในภายหลังบบ เล่าเลยมนุษย์นั้นเป็นพยานต่อตัวของเขาเองถึงแม้ว่าเขาจะเสนอข้อแก้ตัวของเขาก็ตามเจ้าอยากระดิกลิ้นของเจ้านึ่งด้วยอัลกุรอานเพื่อเจ้าจะรีบเร่งจดจากำ แท้จริงหน้าที่ของเราคือรวบรวมอัลกุรอานให้อยู่ในสวงอ,อกของเจ้าและการอ่านมันด,ดังนั้นเมื่อเราอาร่านอัลกุรอานเจ้าก็จงติดตามการอ่านนั้นมมแล้วแท้จริงหน้าที่ของเราคือการอธิบายอัลกุรอานเปล่าเลย แต่พวกเจ้ารักการมีชีวิตอยู่ในโลกนี้และพวกเจ้าละทิ้งปรโลกนมดิรในวันนั้นหลายๆใบหน้าจะเบิกบานเจ้ามองไปยังพระผู้อภิบาลของมันวมด และในวันนั้นหลายๆใบหน้าจะเศร้าสลดมันคิดว่าความหายนะอันใหญ่หลวงจะเกิดขึ้นแก่มันเปล่าเลยเมื่อวิญญาณขึ้นมาถึงคอหอยและมีผู้กล่าวว่า ใครเล่าที่ให้เจ้าฟื้นขึ้นเหมือนเดิมและเขามั่นใจว่าแท้จริงเขาต้องจากไปและขาข้างหนึ่งทับขายข้างหนึ่งเพราะความกลัวอิารน วันนั้นจะมีการนำพาไปยังพระผู้อภิบาลของเจ้าเพราะว่าเขาไม่เชื่อมั่นและไม่ละหมาดแต่เขาปฏิเสธและผินหลังให้ทัมม ال ى ال ى ้า แล้วก็ก็เดินไปหาพรรคพวกของเขาอย่างยิ่งยโส أ ا. ความวิบัติจงมีแต่เจ้าเถิดแล้วก็ความวิบัติจงมีแต่เจ้าเถิดมมแล้วก็ความวิบัติจงมีแต่เจ้าเถิดแล้วความวิบัติจงมีแต่เจ้าเถิดมนุษย์คิดหรือว่า เขาจะถูกปล่อยไว้โดยไร้จุดหมายกระดานหนึ่งอมมมมเขาไม่ได้เป็นหยดหนึ่งจากน้ำอสุจิที่ถูกให้พุ่งออกมากระดานหนรมมคนอลแล้วเขาได้เคยเป็นก้อนเลือดก้อนหนึ่งแล้วโะรงทรงบังเกิด แล้วก็ทรงทำให้ได้สัสดส่วนสมบูรณ์แล้วพระองค์ทรงทำให้เขาเป็นคู่เป็นเพศชายและเพศหญิงดังนั้นพระองค์จะไม่สามารถให้คนตายมีชีวิตขึ้นมาอีกกระน,นั้นหนึ่ง